นาทีชีวิตทัพเรือภาคที่หนึ่งออกเรือด่วน ช่วยนักดำน้ำหญิงหมดสติกลางทะเล เป็นการตอบสนองภารกิจได้อย่างรวดเร็วทันต่อเหตุการณ์สำหรับกองทัพเรือโดยทัพเรือภาคที่หนึ่ง กรณีทัพเรือภาคที่หนึ่งได้รับการประสานจากมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบว่าได้รับแจ้งจากคุณอนุวัฒน์เจ้าของเรือทัวร์ดำน้ำชื่อม้าน้ำว่ามีนักดำน้ำหญิงเกิดเหตุขาดอากาศหายใจจนหมดสติจากการดำน้ำลึกที่บริเวณจุดจอดเรือทัวร์ดำน้ำเกาะครามอำเภอสัตหีบ ทางเรือทัวร์ได้รีบดำเนินการนำเรือกลับเข้าฝั่งเพื่อส่งนักดำน้ำหญิงเข้ารับการรักษาพยาบาลแต่ระหว่างการนำเรือเดินทางกลับนั้นเรือทัวร์เกิดเหตุเครื่องยนต์ขัดข้องไม่สามารถเดินเรือได้ต้อง ลอยลำอยู่ที่บริเวณหน้าอ่าวเตยงามหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน พร้อมกับแจ้งมาเพื่อขอความช่วยเหลือ ทางด้านพลเรือโทขออภัยครับ ทางด้านพลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งหลังได้รับรายงานได้สั่งการให้เรือตรวจการสองเจ็ดสี่ซึ่งเป็นเรือพร้อมลำดับที่หนึ่งของกองเรือปฏิบัติการทัพเรือภาคที่หนึ่งออกเรือเข้าทำการช่วยเหลือในทันทีและสามารถให้ความช่วยเหลือนักดำน้ำหญิงได้ทันต่อสถานการณ์และนำส่งขึ้นฝั่งที่ท่าเรือแหลมเทียนฐานทัพเรือสัตหีบอำเภอสัตหีบพร้อมประสานโรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ฐานทัพเรือสัตหีบรับนักดำน้ำหญิงเข้าไปทำการรักษาพยาบาลต่อไป News ยี่สิบสี่ นิราชทิพย์ศรีรายงาน